สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานศาสตร์โบราณ ท่านผู้ชมคะ โหราศาสตร์นอกจากจะใช้พยากรณ์ดวงของบุคคลแล้ว ยังสามารถใช้พยากรณ์สภาวะแวดล้อม สิ่งเหตุการณ์ที่จะเกิดตามธรรมชาติได้ เป็นต้นว่าฝนตก น้ำท่วม หรือแม้กระทั่งแผ่นดินไหว วันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์ในเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะเขาว่ากันว่าดวงดาวเนี่ยมีผลกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ เป็นไปได้ยังไงอะคะ
อันนี้เราคงต้องกลับไปเหมือนสมัยประถมนะคะ ที่เรา
ค่ะ
เรียนเขาเรียนมัธยมใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
เราเรียนเรื่องระบบสุริยะใช่ไหมคะความสัมพันธ์ระหว่าง
ค่ะ
ระบบสุริยะกับโลกของเรา แล้วก็กับดวงดาวที่เป็นบริวารทั้งหลายที่โคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราเอาพูดง่ายๆนะคะ ไม่ต้องบรรยายมากก็คือพระอาทิตย์นะคะคือมีผลกับพฤติกรรมกับเรา จุดดับบนดวงอาทิตย์ก็มีผลกับบรรยากาศของโลก และท้ายสุดเนี่ย การโคจรของดวงจันทร์ก็มีผลกับน้ำขึ้นน้ำลงอารมณ์หลายอย่างที่วิทยาศาสตร์ พิสูจน์ได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้อิทธิพลต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีแค่อาทิตย์ กับพระจันทร์เท่านั้น คือดวงดาวอื่นๆที่โคจรมาอยู่ใกล้โลกเราเนี่ยมันก็มีอยู่บ่อยครั้งเช่นดาวพุธดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวอังคารที่บอกใกล้โลกมากที่สุดและยังมีดาวเสาร์มีดาวอีกหลายดวงทีเดียว
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ย่อมมีอิทธิพล ต่อโลกเราที่มันยึดกันอยู่ได้เป็นระบบได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้น ทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะกับดวงดาวนี้ด้วยกระแสการโคจร ถามคุณนกว่าทำไมไดโนเสาร์ที่เราดูมันจึงเหลืออยู่แค่ในหนัง
ค่ะ
นะคะมันก็เพราะมีปรากฏการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น
ค่ะ
ที่ไม่ใช่อยู่ดีๆโลกจะเกิดขึ้นมาเองมันต้องมีอิทธิพลมาจากภายนอกด้วย
ค่ะ ค่ะ เพราะบางกระแสเขาก็บอกว่าเกิดจากอุกกาบาตบ้าง เกิดจากสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนทำให้ไดโนเสาร์ต้องเสียชีวิตไป
ค่ะ นั่นแหละค่ะแล้วทีนี้สภาวะแวดล้อมเป็นเพราะอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือกระแส ของดวงดาวต่างๆที่ใกล้โลกบ้างไกลโลกบ้าง
ค่ะ
นะคะหรือการโคจรของพระอาทิตย์พระจันทร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูในโลกเราเนี่ยเราจะดูแค่ว่าดูใกล้ๆแค่นี้
ค่ะ
พยากรณ์เอาเดาเอา
ค่ะ
นะคะคือก็อย่างที่บอกไม่อยากให้ใครมาเรียกว่าหมอดูนะเราไม่ใช่หมอนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ดูโดยปราศจากเหตุผล
ค่ะ
คือมันต้องศึกษาระบบดาราศาสตร์ด้วย
ค่ะ ทีนี้นกเคยเห็นในไตรภูมิพระร่วงอะนะคะ กล่าวถึงการโคจรของดวงอาทิตย์ผ่านกำแพงจักรวาลทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆ รบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในการสังคายนาพระไตรปิฎก เพราะว่าพุทธองค์เนี่ยทรงตรัสแต่ละเรื่องเนี่ย ปรารถนาคือสูงสุดเนี่ยให้บุคคลทั้งหลายเนี่ยได้พ้นจากวัฏฏะสังสาร ดังนั้นที่พุทธองค์ทรงตรัสนอกเหนือจากคำสอนแล้วเนี่ยนะคะ จึงถูกรวบรวมในเตภูมิกถา นะคะแล้วก็ในเตภูมิกถาเนี่ยได้เอ่ยถึงการเสด็จไปจักรวาลและอธิบาย
อืม อ๋อค่ะ
ให้ทุกคนฟังนะคะทีนี้เราย้อนกลับมา
ค่ะ
การที่คนโบราณใช้คำว่าการพระอาทิตย์เมื่อโคจรสู่โคนวิถี คือในช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวที่แบ่งฤดูกาลเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โคนวิถีคือวิถีของการทำงานของสัตว์เลี้ยงที่ชาวอินเดียเนี่ยได้เห็นคือโค ออกทำงานแต่เช้าเราพูดถึงว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะสว่างช้าโคออกทำงานก่อน
อืม อ๋อค่ะ
นะคะ ตั้งแต่มืดจึงบอกโคนวิถีคือวิถีแห่งวัวเลยนะ
อ๋อ
คืออยู่ดึก
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับพระอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
ก็คือมืดเร็วนั่นเองนะคะ แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นก็ช้า อัจฉวิถีคือวิถีแห่งแพะ หรือแกะพวกนี้จะอยู่กลางวันคือฤดูร้อน
อ๋อค่ะ
นะคะและนาควิถีคือหน้าที่ของนาคคือพ่นน้ำอาจจะเป็นเวลาไหนก็ตาม เป็นฤดูฝน
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือแบ่งออกเป็น3ฤดูกาลก็คือการโคจรของดาวอาทิตย์นั่นเอง
ค่ะ อืม
นะคะ
ก่อให้เกิดฤดูกาลต่างๆขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ค่ะการแบ่งราศีออกเป็นธาตุต่างๆหรือแม้กระทั่งพวกคู่ธาตุดินน้ำไฟลมเป็นส่วนหนึ่งที่ใช้ในการพยากรณ์ด้วยไหมคะ
โอ้นี่ใช่มากเลยค่ะคือเวลาสอนโหราศาสตร์เนี่ยต้องให้ลูกศิษย์รู้จักก่อนว่า ที่มาที่ไป นะคะของธาตุเนี่ยมาอย่างไร
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่ไฟดินลมน้ำนับจากราศีสิงห์เป็นต้นไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีไฟดินลมน้ำ4ธาตุนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกอันนึงคือจากทักษา
ค่ะ
นะทักษาก็ไฟดินลมน้ำเหมือนกัน แต่วิธีวางเนี่ยวางอีกแบบทำให้เกิดคู่ธาตุไฟ คู่ธาตุดิน คู่ธาตุลม คู่ธาตุน้ำนะคะแล้วก็บอกว่าถ้าคู่ธาตุน้ำเนี่ยไปอยู่ในราศีธาตุน้ำคุณวิเศษมันทวีคูณ
อื มค่ะ อืมอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์คะอย่างในภายในปีนี้เนี่ยก็มีดาวใหญ่ก็คือดาวเสาร์เนี่ยยกข้ามราศีดาวเสาร์เนี่ยถือว่าเป็นราศีเป็นดาวธาตุดินยกจากราศีสิงห์ที่เป็นธาตุไฟมาสู่ราศีกันย์ที่เป็นธาตุดิน
ค่ะ
จากราศีสิงห์ไฟมาสู่กันย์ที่เป็นดินเนี่ย ทำไมถึงพยากรณ์ว่าให้เกิดแผ่นดินไหวล่ะคะ
คืออาจารย์ก็เคยสอนลูกศิษย์นะคะว่าอย่าพยากรณ์อะไรจากดาวเพียงดวงเดียว
ค่ะ
นะคะ เสาร์เป็นธาตุดิน
ค่ะ
นะคือโคจรสู่ราศีธาตุดิน ดินย่อมกระเทือน นะคะแต่จะมากน้อยขนาดไหน
อืม
ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ
ค่ะ
ของดาวบาปเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่ปานกัน
ค่ะ
นะคะ ราหูนะซึ่งอาจจะบอกว่าเป็นดาวนะมันเป็นเงาของโลก แต่ก็ถือว่าเป็นดาวใหญ่เพราะมีสรรพชีวิตอยู่
ค่ะ
นะคะ ย้าย คือย้อนนะคะย้อนสู่ราศีธนูธาตุไฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระหว่างไฟกับดิน ต้องเกี่ยวพันกับไฟที่อยู่ในใต้พื้นผิวโลกแน่นอน
อืม
ภูเขาไฟ
ค่ะ
เพราะตำแหน่งเสาราหูนั้นเบียนกัน
อ๋อ ค่ะ
ราหูไปเบียนกับดาวมฤตยู มฤตยูเล็งกับดาวเสาร์ไปอันว่ามีดาวใหญ่ ที่เกี่ยวกับเพศภัย
ค่ะ
อยู่ในมุมที่เบียดเบียนกันก็เรียกว่ามุมเกณฑ์นะคะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นแน่นอนเสาร์ไม่ได้มาดีมาร้าย
ค่ะ
นะคะ โดยปกติเสาร์นี่ถูกกับราศีกันนะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าพุธสยบเสาร์
ค่ะ
คือราศีที่จะทำให้ดาวเสาร์เนี่ยดีก็เห็นจะเป็นราศีกันนะแล้วก็ถ้าตกกลุ่มลัคนาใครจัดว่าอยู่ในนรเกณฑ์ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ถือว่าให้คุณแรง
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าให้ผลร้าย
ค่ะ
คือก็ร้ายมากทีเดียวอะค่ะ
ค่ะ
งั้นจริงๆแล้วเนี่ยบุคคลที่มีลัคนาอยู่ราศีกันเนี่ยต้องระมัดระวังดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท
ค่ะ อาจารย์ขาถ้าอย่างนั้นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับธาตุดินเช่นแผ่นดินไหวเนี่ย นอกจากจะดูดาวเสาร์ดาวราหู ดาวมฤตยูที่ก่อให้เกิดเพศภัยแล้วยังมีดาวดวงอื่นอีกไหมคะ
คือมันมีคำพยากรณ์เก่าแก่เลยนะคะตั้งแต่
ค่ะ
ครั้งตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ว่าเมื่อพฤหัสเสาร์พบกันครั้งใด มักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง
ค่ะ
และถ้าเกี่ยวกับธรรมชาติ คือเกิดการเปลี่ยนแปลงของแผ่นดิน คือแผ่นดินจะไหว มีการกลับเคลื่อนตัวของเปลือกโลก นี่คือพฤหัสเสาร์
ค่ะ
ทีนี้พอพฤหัสเนี่ยกำลังจะย้ายขึ้นไป
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวพยากรณ์ตัวหนึ่งเหมือนกัน นะว่าในแต่ละปีเนี่ยจะพยากรณ์ไม่เหมือนกัน เพราะว่า เสาร์กับราหูไม่ใช่ว่าจะแหมเพิ่งจะมาเบียนกัน
ค่ะ
หรือว่าเสาร์กับมฤตยู เพิ่งจะมาเล็งกัน มันอาจจะมาเล็งกันในดวงชะตาเราก็ได้
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่มีการพยากรณ์ต่างๆนานาเนี่ย เพราะว่าพฤหัสกำลังจะขึ้นสู่ราศีมีนนะคะ
อ๋อ
แล้วข้อสำคัญดาวเสาร์ที่ย้ายมาสู่ราศีกันมันไม่ได้เดินเป็นปกติ เดินถอยหลัง
อ๋อค่ะ
ปกติเนี่ยก็มีตามตำราก็กล่าวไว้อยู่แล้วว่า ดาวดวงใดที่โคจรพักเสริฐมนจะถือว่าเป็นบาปเคราะห์ ถ้าเป็นบาปเคราะห์แล้วยิ่งร้ายทวีคูณ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อ
เหมือนอย่างขอโทษนะเหมือนอย่างในวรรณคดีที่บอกว่าที่เป็นกรอนนะว่า
ค่ะ